สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เซลแอร์ค่ะ
พี่พาค่ะ
วันนี้เราประจำกันอยู่ที่สาขา 2 เครือสหพัฒน์นะคะ
ค่ะแล้ววันนี้เราจะมานำเสนอเจ้านี้เลยนะคะ mobilio ปี 2015 นะคะ
เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า Honda mobilio ตัวนี้นะคะ ภายนอกเขาสวยขนาดไหนเนาะตั้งแต่กระจังหน้าโครเมียมเลย ขัดเงานี่สวยมากนะคะ แล้วก็ C Home แถมแม็กใหม่ยางใหม่ให้ด้วยนะคะ เป็นโปรโมชั่นจากทางร้านเลยนะคะ ยางปีใหม่แม็กใหม่แกะกล่องเลยนะคะ
แรปได้
แล้วก็คิ้วกันศาสตร์นะคะ คิ้วกันศาสตร์มีให้แล้วเนาะมาพร้อมกับครีบฉลามเนาะครีบฉลามก็ถ้าไปซื้อใส่เองก็หลายร้อยบาทอยู่นะคะนี่เราแถมให้แล้วเนาะมาดูด้านหลังกันนิดนึงเป็นรถที่มีเซ็นเซอร์ด้วยนะคะ มีเซ็นเซอร์ให้ด้วย 2 จุดเนาะสำหรับคนที่แม่บ้านยังขับรถไม่แข็งหรือเพิ่งหัดขับรถเซ็นเซอร์ตัวนี้จำเป็นมากนะคะ
พูดด้านใน
เวลาขับขี่เนาะมีให้ 2 จุดนะคะ ก่อนปล่อยรถนะคะ เราจะล้างขัดเคลือบสีให้ใหม่รอบคันเลยนะคะ สีดำข้อดีของเขาคืออะไร ข้อดีของเขาคือเวลาล้างขัดเคลือบสีจะเงามากนะคะ แล้วก็จะมีอายุยืนยาวกว่าสีอื่นๆนะคะ ยังไงแอฟฝากไว้ด้วยนะสำหรับ Mobilio Honda mobilio คันนี้นะคะโอเคค่ะ
สวัสดีค่ะมาเจอกันอีกรอบนะคะ ตัวนี้มาดูด้านในของเจ้า mobilio กัน ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เป็นรถ 5 ที่นั่ง ตัวนี้มีแอร์ให้ 4 ตัวตรงคอนโซลด้านหน้าเลยนะคะ แล้วก็ดูดีไซน์ตรงหน้าปัดนะ ดีไซน์เรียบหรู ดูง่ายสบายตานะคะ และที่สำคัญมาดูตัวนี้นะคะ ไมล์แค่ 90,000 โล รถปี 15 นะคะ ลูกค้าฟังไม่ผิด ไมล์แค่ 90,000 โลใช้งานน้อยมากนะคะ ส่วนเจ้าเบาะเขานะคะ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นั่งสบายนะคะ นุ่มนั่งสบายเนาะ ตัวนี้จะเป็นเบรกมือสะดวกสบายในการใช้งานนะคะ ตัวนี้วิทยุ FM เครื่องเล่นนี่เป็น power outlet นะคะ ตัวนี้จะรองรับ 5 โวลต์นะคะ ตัวนี้กระจกนะคะ เป็นกระจกไฟฟ้ารอบคันแล้วนะคะ เลื่อนขึ้นลงได้ปกติเป็นกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าได้แล้วนะคะ ตัวนี้สะดวกสบายในการใช้งาน ส่วนฝั่งคนขับนะคะ เป็นกระจกออโต้นะคะ กดติดเดียวสะดวกสบายนะไปดูด้านหลังกันนะคะ เมื่อกี้เราชมด้านหน้ากันไปแล้วเนาะ มาดูด้านในกันนะคะ ตัวนี้กว้างขวางนะคะ เป็น 5 ที่นั่ง แล้วก็ด้านหลังกว้างมากนี่เลยกว้างขวางขนาดนี้นะคะ ด้านหลังมีที่วางแก้วนะ หรือไปเที่ยวครอบครัวไกลๆสำหรับแม่บ้านนะคะ ที่ใช้รถไปส่งลูกไปโรงเรียน หรือไปตลาดซื้อของเข้าบ้านนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยพื้นที่ใสอยๆนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถคันนี้นะคะ Honda mobilio เนาะเมื่อกี้ได้ชมภายในและภายนอกกันไปแล้วนะคะ หวังว่าคงถูกใจนะคะ เป็นรถครอบครัวขนาดกลางนะ รับส่งลูกเอ่ยค้าขายเอ่ยนะคะ พับเบาะได้นะ เสริมแถว 3 เป็น 7 ที่นั่งได้เลยนะคะพี่พาคะหนู อยากได้คันนี้หนูต้องทำยังไง
ไม่ยากนะคะสำหรับใครที่สนใจ mobilio ปี 2015 เจ้าตัวนี้นะ อาชีพรายได้นะคะ ขอแค่ 10,000 บาทซื้อได้คนเดียวนะคะ อายุงาน 4 เดือนผ่านโปรนะคะ ไม่เฉพาะพนักงานบริษัทนะคะ อาชีพค้าขายธุรกิจส่วนตัวนะคะ รับจ้างรับเหมาซื้อได้นะคะ ขอแค่คุณทักมาถามเรานะคะ เรามีทางออกให้แน่นอนค่ะ
ขอย้ำกันอีกทีนะคะ ตัวนี้ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 389,000 บาทนะคะ จัดฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 7,000 บาท ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะคะ ใครที่สนใจรถจอดประจำอยู่ที่สาขา 2 เครือสหพัฒน์นะคะ เปิดตั้งแต่ 8 โมงจนถึง 1 ทุ่มติดต่อแอร์กับพี่พาได้เลยนะคะ เบอร์แอร์นะ 0903103393 add ไลน์ได้เลยนะคะ
ค่ะสำหรับพี่พานะคะ เบอร์ติดต่อ 0657505025 add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ทักมาคุยกันนะคะ
ฝากไว้ด้วยเนาะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ